อิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิทีขาโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจังสิทธิกมังปิยังมะมะปะสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนโมพุทธยะอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิ ทีคายุโกโหโมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัม,มังปิยังมะมะปะสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนมมะโมพุทธายะอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิธีคายุโกโหโมิอโรโคสุขิโต สิทธิกิจจังสิทธิกรรม,มังปิยางมะมะปะสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนมมะโมพุทธายะอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิทีคายุโกโหมิอะโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกรรม,มังปิยางมะมะ ปสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนโมพุทธายะอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิทีคายุโกโหมิอะโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยัมมะมะปสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธา พุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนะโมพุทธายะอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิทีขายุโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปะสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธา พุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนะโมพุทธายะอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิทีคายุโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปะสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมัง นะโมพุทธายะอิเมหินานาสกาเรหิอภิปูชิเตหิทีคายุโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังปิยังมะมะปะสิทธิลาโภชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนะโมพุทธายะ อิเมหินานาสการหิอภิปูชิเตหิทีขายุโกโหมิอโรโคสุขิโตสิทธิกิจังสิทธิกมังปิยังมะมะปะสิทธิลาโพชโยโหตุสัพพธาพุทธชินราชาอภิปาเลตุมังนะโมพุทธายะ